สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องคำฟองเชียงตุงแล้วนะคะ
สวัสดี
วันนี้เราก็ <laughs> นี่ แปลกๆไว้ <laughs> มาเมืองวากนะคะ
ตาลำบากเลย ที่
บนนี้ก็จะเป็น
เมืองวากนะคะ
วัด
โอ้โหไม่เห็นอะไรเลย
หรือว่าพระธาตุนะคะ ไม่เห็นอะไรแล้ว
แสงบิ๊กซิว
ไม่กันซันก็มานะ แดดร้อนมาก
อยู่ที่เมืองมากเมืองมาก <laughs> เมืองบากนะคะ
เมืองวาก ที่นี่ก็จะมี บ้าน แบบว่าเก่าเยอะนะคะ
บ้านไหนไม่มีเลย
มีบ้านใหม่ก็มี
มีแบบว่าหนึ่งหลังสองหลังสามหลัง
เราจะไปเที่ยวกันนะ นี่นะคะ น้องหอมทิพย์จะเป็นคนพาทัวร์ เพราะว่า แม่เขาอยู่ที่นี่นะคะ
มาแล้วบ้านก็จะเก่าแบบนี้นิดนึง อะไร บอลี่อัปโลซีตัมตัม ไปกันเลย
ไปค่ะ
ไปเอวกันเลย อีเก่งเข้ามาเฮ็ดซังนะ เฮ้ย
Let's go ไปเลย เป็ด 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 เป็ดอีหอมติ๊บอีหอมติ๊บ เพื่ออะไร
พี่ยังถ่ายอยู่เนี่ย
ไป
ไปได้ เราก็จะไปที่น้ำตาใช่ไหม <laughs>
น้ำอะไรนะ
ถ้าที่อันตีถ้าตีเปิ้นเข้ามานี่เข้ามา น้ำบากน้ำบาก
น้ำเมืองวาก ใช่ไหม
ใช่ต้อง
ไกลปะ
ไม่ไกล ถึงแล้ว
มาครั้งแรก ถ้าให้มาคนเดียวก็คือหลงบอกเลย
<laughs>
<laughs> หลงกลับบ้านไม่ถูก
ถ้าเป็นบ้านใหม่ก็จะประมาณนี้
บ้านใหม่
ถ้าบ้านเก่าก็จะประมาณนี้ <laughs> ใช้ของมาเปื่อยอะไรกัน
นี่หวานทั้งนะ
ฮะ
หวานทั้งเนี่ย
ที่วันโต
มันตรงก่อหางกันน้อยไงเราบอกว่าเป็นหวานอ่ะ
ห่างกัน อันอีกน้อยอีกเลยอ่ะเป็นหวานตรงหวานหวานเยอะ จะถึงแล้วครับ
ตีท้ายพุงของเปิ่นปอเฮ็ดนี่
ที่เข้าเหนือสักงานเนาะ
นี่ก็คือหมู่บ้านเมืองวากนะคะ
ขึ้นมาทางนี้เฮ้ยตรงนี้ประตูปิดตรงนี้ มีปั่นจักรยานพี่โต หลงทางหลงทาง โอ้โหบ้านหลังนี้ใหญ่จริง นี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ย จะเห่าทำไม
นี่ค่ะ
ไม่เห็นคนสวยเหรอ
ถึงแล้ว เห็นคนสวยไม่ได้เลยนะ นี่ค่ะโอ้โห จังหนังเลยพี่
โอ้
ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ทางเหนือสวย
<laughs> มีเก้าอี้ <laughs> มีเก้าอี้เก้าอี้มีเก้าอี้
ทางเหนือสวยกว่า
พูดผิดเลยแย่งกันพูด ข้างบนสวยกว่าเราก็จะ ไปดูนะคะ
ถ้าใครไม่มีน้ำก็มาอาบที่นี่นะคะ
เออ
ยอดมาก
เออ
ดูเป็ดโอ้โห นี่
กาบกาบกาบ
ค่ะ ตรงนี้อุ่นเหมือนน้ำอุ่นเลยตรงนั้นเย็นมาก
เดี๋ยวเราจะ
ดูเดี๋ยวลงให้ดู
ลงไป
หนาว
เออเย็นจริงว่ะ
หนาวมาก
โอ้ยโอ้ย น้ำเพียงอีกเป็นเนี่ยมันก็ยังกัน
มากเลย
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูป
น้องคำพองยังไม่เคยมานะคะ เป็นแบบนี้
พี่ว่าเหมือนที่เที่ยวไหม
เหมือน
ใครให้เป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นน้ำไหลอีมาจอมเลยเนาะ ดูน้ำถ้าเอาจับมันสักจุ่มดู ดู เล่นแบบนี้นะคะ
เล่นอะไร
นี่
โอ้โห <laughs> นี่คือเรามาสอนกันสองคนนะคะ
หนาวมาก เมื่อกี้มีเด็กมาสองคนแต่ว่าหนีไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อันนี้เสื้อขาวๆอ่ะ
มาเห็นนี่โอ้โห
โอ้
อะไร
กลมมาก <laughs>
ใหญ่มากดูดิ
โอ้โหอันนี้ไม่เฮ้ยเฮ้ยอย่าปา บอกว่าอย่าปาอย่าปา
เดี๋ยว
<laughs> เยียวเนี่ยพี่ค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยอยากไหน
นี่นะคะ น้ำก็ใหญ่อยู่นะคะ แต่ก็ไม่ลึกเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนด้วย แต่ว่าใกล้ใกล้หมู่บ้านมากนะคะ นี่นะคะ หมู่บ้าน ใกล้มากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์จะตก เสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะคะ <laughs> โอ้โห แดดร้อนมาก
ถ้าเป็นที่หมู่บ้านเราน้ำไม่แรงขนาดนี้นะคะ
แดดร้อนมาก ก็จะไม่มีน้ำเลยนะคะ ที่หมู่บ้านเดี๋ยวรอเหนือ
ตอนนี้น้ำมัน แบบว่าน่าขยะแขยงมาก
ที่นี่มีน้ำอยู่ <laughs>
ที่นี่แบบว่า
มันไม่ค่อยสะอาดนะคะที่นั่น
ที่สะอาดมากเลยนะคะ อาบก็ได้
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ก็คือ
โหร้อนมาก
ผ้าถุงเปียกหมดแล้วค่ะ <laughs> ร้อนแต่ก็น่าเล่นดีนะ เพราะว่ามันใส
โอ้ยโอ้โหเจ็บมาก
น้ำใสมาก
ดู
น้ำใสมากค่ะ น้ำใสมาก
เห็นน้องของชิปเลยนะคะเห็นชัดมากดูดูดูดี
เด็กเขาอยากเล่นน้ำ
เฮ้ยเห็น
โอ้ยร้อน
หินอะไรอีกอ่ะ ดู หินแตกอีกแล้ว
แปลกตรงไหน
ดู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 เหมือนอีชังเหรอหมักอโลนะ
<laughs> ไปกลับยัง หรือว่าจะเล่นต่อ แต่ว่ามันร้อนนะ
กลับแล้วเดี๋ยวเราไปทางนี้แล้วก็ไปทางบ้านเจ้าสาวดีไหม
อือฮึ ไปแล้วไหนก็
ไปทางนี้
โอเค
ไปสุดๆเห็นครั้งสุดท้าย มาเดี๋ยวน้องของที่ใจเถอะ
เอาไป
ตึ๊ดตึ๊ด
ระวังเดี๋ยวตก
ตึ๊ด
แต่คนที่ถ่ายเนี่ยสิลำบากมาก โอ้โห คำน้องเตี้ย อโลซินมึงแน่ดู เปียกหมดแล้ว
เบรกเลยอยากเล่นน้ำก็ต้องเบรกแบบนี้เลยค่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บกำ ไปกำ
นี่อยากเป็นแบบ
เสร็จแล้ว
ที่นี่น่าจะสนุกมากเลย
มาอยู่ที่นี่เลยไหม
<laughs> ไม่ต้องกลับแล้ว
<laughs> ที่นี่ไม่มีสัญญาณเน็ตนะคะ
ที่หมู่บ้านเดี๋ยวรออยู่นะ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว
สัญญาไม่มีเลยนะคะ
เขาปลูกผักกาดด้วยอ่ะ
ใหญ่มากสวยด้วย สวยด้วย
เข้าไปถ่ายไหมล่ะ โอ้โห ยำติ๊บเอ้ย
ไปทางไหนก็เห็นแต่
ลำบากจริงๆ
ม่วน ดูดิม่วนหมดเลย
<laughs> ภูเขาไม่ใช่ม่อน
ภูเขาม่วน
<laughs>
ม่วน
ม่อนในกำเฮาเนี่ย
ม่วนภูเขา ม่วนกับภูเขา ต่างกันยังไง
หันไปทางไหนก็เป็น ภูเขา ปล่อยว่ามันนี่ความติด
ดูทุกคนนี่เป็นบ้านเหนือนะคะ นี่เป็นบ้าน
บ้านเหนือ
ไม่เหมือนกันด้วยบ้านต้อง
ทำไมมันใกล้กันแค่นิดเดียวทำไมถึงเป็น หนึ่งหมู่บ้านเนาะ ใกล้มาก
แต่งงานกันมาแต่ พร้อมๆกัน
อือฮึ
ห้า ห้า ห้าคืนเหนือห้า
ค่าสินสอด 1,200,000 บาทนะคะ
เออ ที่บ้านเหนือนี่ สามบ้านนะคะ ที่บ้าน ใต้นี่ สองบ้าน ใช่แล้ว
พูดอะไรคือไม่รู้เรื่อง คนดูจะเข้าใจไหมเนาะ <laughs> คนดูจะเข้าใจไหมที่แกพูด
ประสิทธิ์นี่บ้านเหนือกับบ้านใต้ หนึ่ง สอง สาม
โอเค
นี่เข้าไปเที่ยวบ้านเนี่ย อีกข้อใส่ที่ไปเฉลยปะ
มันก็เข้าประเทศ
สีติดนะ ขนาดนั้นเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปบ้านเหนือกันนะคะ หมู่บ้านเหนือ
ไปกันเลยครับ ปิดกล้องเลย
ไปกันเลยครับ
ปั๊บ ว่าจะเกิน ไปกันเลย พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้ว วันนี้นอน
อือฮึ
พักที่หนึ่งคืน
พรุ่ง
เหมือนพักโรงแรมเลย
พรุ่งนี้กลับแล้วนะคะ ที่นี่ไม่มีโรงแรม
มีแต่บ้าน
บ้อง เราเอารถคันนี้มานะคะ
อะไร มึงมาทำไม
เราไป บ้านเจ้าสาวเลยดีกว่า โอ้เหนื่อย <laughs> มอย ไปทางไหนทางไปไหนทาง